MCFORD อยากเล่า อี พี สิบหก ครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับ ทั้งสามช่องทางเพจ MCFORD ไงนะครับ รวมถึง Facebook ส่วนตัวนะครับ YouTube Channel นะครับ รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ ก็จะมีข่าวสารทางด้านกีฬาครับ มาฝากคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนคลิปนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ทางช่องทาง ต่างๆที่ว่าไปนะครับ โอเค ข่าวแรกครับ เรามาอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลไทยครับ เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศสำหรับ Mitsubishi Electric ครับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแมตช์แรกผ่านไปแล้วครับ เราบุกไปเสมอเวียดนามนะครับ ได้ที่บ้านของเวียดนาม สองต่อสอง นะครับ จากการยิงของปรเมศ อาจวิไลและสารัชอยู่เย็น ซึ่งอีกแมตช์หนึ่งจะกลับมาแข่งขันที่ ประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ครับ ก็แสดงความยินดีกับท่านที่มีบัตรเข้าชมแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้บัตรขายหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ จะมี การเทรดต่อกันเนี่ยในราคาที่สูงขึ้นอยู่พอสมควรเลยนะครับ ใครที่มีกำลังไหวก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าอยากไปชมบรรยากาศสดๆในสนาม แต่ถ้าใครที่ ไม่ไหวก็ชมการถ่ายทอดสดทางหน้าจอทีวีได้นะครับ โอเค อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับ อัปเดตข่าวสารวอลเลย์บอลกันหน่อยครับ ในเลกที่สองเริ่มขึ้นแล้วครับ สำหรับวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในแมตช์แรกของเลกที่สองเนี่ยจะสามารถส่งชื่อเอ่อส่งผู้เล่นนะครับที่เพิ่งย้ายลงมาเนี่ยนะฮะลงสนามได้ทันทีเลย ซึ่งขอลงรายละเอียดหน่อยเพราะว่าผมไปดูเกี่ยวกับรายชื่อของนักกีฬาที่ถูกเสริมเข้ามาเนี่ยนะครับ เอาของโคราชก่อนของโคราชทีมหญิงเนี่ยมีแอลลี่คัสเวิร์กนะครับ อ่านคัสเวิร์กมาตลอดเลยนะ จริงๆเขาชื่อแอลลี่คัสเวิร์กนะครับ กับแมทธิวลอเรนซ์เนี่ย ลงสนามได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในแมตช์แรกของเลกที่สองสามารถเอาชนะทางด้านของขอนแก่น วี ซี ไป สามต่อศูนย์ เซต เอ่อ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบเก้า นะครับ คนที่ทำแต้มสูงสุดของทีมโคราชก็คือแอลลี่คุสเวิร์ก ต้องบอกว่าเยี่ยมมากนะฮะ มา ทีมเดียวกับออนอุมาเลยครับ ทั้งลูกหนัก ลูกประสบการณ์ ลูกเล่นต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่แพ้ออนอุมาเลยนะ แต่ว่าแอบเสียดายนิดนึงที่แมทธิวลอเรนซ์ยังไม่ได้ลงนะครับ น่าจะมีอาการของการ jet lag แล้วก็การฝึกซ้อมอาจจะยังไม่ได้เต็มที่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูในแมตช์ต่อไป คราวนี้นอกจากทีมโคราชที่เสริมตัวเนี่ย คู่แข่งในส่วนของทีมหญิงนะนะฮะ ก็ของสุพิมพ์ทิพยะเนี่ยได้ตัวของยาริสบาซ่าครับ ซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นของทีมโคราชสมัยแชมป์ลีกนะ ในปียุคที่เจ็ดเซียนห้าเซียนมาเล่นที่โคราชนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ เหอหวินหานนะครับเป็นหัวเสาล่างโย่งครับวัยยี่สิบสองปีครับมาจากสโมสรชานตงนะครับในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีก มาจากลีกจีนนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่เป็นแชมป์เก่าครับไดมอนด์ฟู้ดก็ได้ตัวของนุสราต้อมคำครับเซตเตอร์อัจฉริยะนะหนึ่งในเจ็ดเซียนของทีมชาติไทยนะครับรวมถึงในตำแหน่งบีหลังคือนาตานาตาชา ชิกิริสนะครับผู้เล่นชาวเซอร์เบียครับยี่สิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตร ก็เพิ่งเสร็จภารกิจที่ลีกจีนครับกับทีมยูนานนะครับพอจบลีกจีนก็เดินมาเดินทางมาที่ประเทศไทยต่อเลยนะฮะอีกคนคือในตำแหน่งบอลหัวเสาครับยี่สิบแปดปีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับยูเรียน วิทเอ่อลิวิเลนโกนะครับก็เป็นชาวยูเครนนะครับมาเสริมทัพให้กับทางด้านของไดมอนด์ฟูดทีมหญิงเนี่ยต้องบอกว่าเลขสองเนี่ยจะว่ากันที่ ผู้เล่นต่างชาตินี่แหละนะครับรวมถึงไฟนอลโฟร์แล้วก็รอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปในส่วนของทีมชายนะครับได้ตัวเอ่อได้ผู้เล่น มาอีกสองคนนะสำหรับทีมโคราชนะครับยศพลวัฒนะครับตำแหน่งเซตเตอร์ยี่สิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรครับอีกคนหนึ่งคือตำแหน่งลิเบโร่ครับจักรพงษ์ทองกลางเป็นลิเบโร่ทีมชาติไทยนะอายุยี่สิบเจ็ดปีครับทั้งสองคนมาจากทีมพยัคฆ์ซินเซนะครับก็จะมาสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมชายนะครับของแคทเดวิลนครราชสีมาหุยว่างคิวมินซีนะครับ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับผมอัดคลิปอยู่เนี้ยทีมหญิงแข่งเสร็จไปแล้วเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับช่วง เนี้ยทีมชายกำลังแข่งขันอยู่นะครับเดี๋ยวแจ้งผลตามหลังไปแล้วกันนะในส่วนของวอลเลย์บอลทีมชายนะครับ โอเคเดี๋ยวมาว่ากันที่ <laughs> ฟุตบอลกันหน่อยนะครับสวาทแคทนครราชสีมามาสด้าเอฟซีนะครับ ไปเก็บตัวที่หัวหินแล้วก็มีแมตช์อุ่นเครื่องด้วยกับทีมอันยองนะครับลีกจากเกาหลีใต้นะครับแล้วก็แพ้ไป หนึ่งสอง ครับแต่ว่า จุดโฟกัสเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับจุดโฟกัสอยู่ตรงที่การปรากฏตัวของสารัชกัญญากัญญาโรจน์ นะครับหรือว่าเมสซี่ฟาร์มเจ้าฟาร์มของเรานี่เองนะครับก็มาซ้อมกับทีมแล้วก็ลงอุ่นเครื่องให้อุ่นเครื่องไปกับทีมด้วยนะครับที่เจอกับอันยองเนี่ยที่ไป อุ่นเครื่องกันที่หัวหินนะ เมื่อวานก็มีแมตช์อุ่นเครื่องแล้วก็ลงโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจเลยครับคือฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ไม่ไม่มีอะไรสงสัยเลยนะฮะในตัวเมสซี่ฟาร์มคราวนี้จะอยู่ที่เควินแบ็กเวลครับในการประกอบทีมในการฝึกซ้อมในการจูนนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ากับทีมให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งที่แฟนบอลโคราชกำลังโพสต์รูปโพสต์คลิปกันสนั่นเลย <laughs> ในโซเชียลนะครับผู้เล่นชาวบราซิลเนี่ยนะครับคาดว่าจะเดินทางมาถึงภายในสัปดาห์หน้านะครับต้องถึงก่อนสัปดาห์หน้านะจริงๆแล้วเพราะว่าเราลงชื่อได้ถึงวันที่สิบเก้า นะวันอังคารนะครับก็ ต้องเคลียร์เอกสารให้จบ ก็เดี๋ยวดูทางเพจ Official ของสโมสรแล้วกันครับว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่และรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งหลายๆคนก็คงจะเห็นผ่านตาทาง Facebook แล้วแหละ แต่ว่า ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยยังไม่จะลงยังไม่ลงข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้วกันนะครับว่า ใช่ไหมหรือไม่ใช่หรือเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยสถิติการเล่นอะไรเป็นยังไงรูปร่างส่วนสูงอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยผมยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเพราะว่าอ่ายังไม่ชัวร์นะครับ <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยใส่ไปปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมันไม่มา <laughs> ก็เลยก็เลยอ่ะเดี๋ยวรอให้สโมสรเขา official ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะในส่วนของผู้เล่นชาวบราซิลใน อี พี ต่อๆไปนะนะครับซึ่งโคราชจะเริ่มกลับมาทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยลีกเนี่ยวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี ที ประจวบที่สนาม แปดสิบ พรรษานะครับแข่งขันเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะก็ต้องฝากแฟนบอลชาวโคราชไปร่วมชมร่วมเชียร์รวมถึงไปดูฝีไม้ลายมือ อ่านักฟุตบอลคนใหม่ของทีมสวาทแคทของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะยืมตัวมาไม่ว่าจะซื้อตัวมายังไงก็ อย่างน้อยเขาสวมเสื้อโคราชแล้วนะครับก็ต้องเชียร์ต้องให้กำลังใจกันนะโอเคฮะ อี พี นี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าข่าวสารยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมมากมายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจรวมถึงพูดคุยหรือว่ามีข่าวสารกีฬาที่จะฝากอ่าขอฝากนิดนึงนะชื่นชมเยาวชน ชาวปากช่องหน่อยนะครับมีสองหนุ่มจากปากช่องนะครับได้ คัดเลือกนะ ได้ได้คัดเลือกนะครับในส่วนของการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดครับ เข้าทีมชาติไทยนะครับเพื่อจะลงทำการแข่งขัน ในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์ชายหาดชิงแชมป์โลกนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับก็มีน้องกันกับน้องซันครับกิตติภูมิ รุจิสุขครับกับยานกรสังคกุลนะครับสองหนุ่มนักวอลเลย์จากโรงเรียนปากช่องนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับได้เข้าแคมป์เก็บตัวก็หวังว่าจะ ประสบความสำเร็จและมีธงไตรรงค์ติดที่หน้าอกนะถือว่าเป็นเยาวชนคนเก่งของจังหวัดนครราชสีมาเรานะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะครับฝากข่าวสารทางด้านกีฬานะครับได้เลยเต็มที่ครับทั้งสามช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากจะสนับสนุนคลิปนะครับในการทำคลิปแบบนี้นะครับก็ติดต่อผมได้เลยก็จะขอบพระคุณมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ MCFORD อยากเล่าครับสวัสดีครับ